เลยมันอยู่นะตลาดอ้อมน้อยอ้อมใหญ่สาย4 สาย 4 สาย 5 สาย 6 สาย 7ไปทางพุ่นนะครับถ้ามาทางบางแคมันจะเป็นสาย 1 สาย 2นะครับ มาจากบางแคถ้าเลี้ยวขวาจะไปตลาด ไปแถวพระราม 2แต่เดี๋ยวนี้ผมไปอ่ะ ขี่รถชนกันเลยล่ะคนว่าแมนบอโอ้ยเนาะ แต่เดี๋ยวเนี่ยไปสายบ่ถือดอกมันเจริญแห้งแล้ว ถนนว่าแม่นนี่หยังเอาโลดสมัยก่อนถนนบ่ปานนี้ บ่าวเกียร์เขาสิถามเจ้าเด้อ รถเมล์สายใดเรียนจาก อ้อมน้อย ไปวงเวียนไง อ้อมใหญ่ไปวงเวียนไงรถเมล์สายใดเขาสิถามเจ้า เวลาเบาเกียร์หูว่าเบาเกียร์รถเมล์สายใด ขอบคุณสาวอินมากๆนะครับขอบคุณสาวอินเดอร์นะครับขอบคุณสุริด้านน้องตา สายหานครก่อนนครปฐมแมนครับท่านผอ.สาย 84ถูกต้องสาย 7นี่คลองขวางหัวลำโพงเบ้าเกียร์ สาย 7นี่คลองขวางหัวลำโพงสัมภเวสีขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าที่ไปบ้านนั่นตั้งผม ต้องนั่งสาย 4ไปลงวงเวียนในดัดต่อสาย 7ไปลงหัวลำโพง สมัยตะกี้ ราคารถเมล์สมัยตะกี้แต่ก่อน <coughs> ถ้าจำบ่ผิดอัน6 สลึง6 สลึง คือบาทนึงก็หาที่สตางค์นะครับ สวัสดีครับน้องทิชาสวัสดีครับพี่รัตสวัสดีครับสวัสดีครับน้องทิชาสวัสดีครับ น้องทิชากำลังคุยกับเบาเกียร์สมัยแต่ก่อนผมถามเบาเกียร์ว่า รถเมล์สายใดจากอ้อมในไป วงเวียนในสายใดมาเพิ่นตอบว่าสาย 84ถูกต้อง แล้วก็สาย 7จากคลองขวางไปหัวลำโพงถูกต้อง พี่รัฐเติมหมดหรือยังน้องจะไปโอ้ยก็เติมเบิดแล้วเนาะ เติมเบิดแล้วเติมไปแล้วคนบ่เบิดก็บ่ไปอีหลีตัวนี้อยู่เป็นหมู่คุยกันทางการบ้าวเกียร์เจ้าบ้านถาม ปานว่าตัวเองรู้เนาะโอ้ยก็โหแล้วเนาะ <laughs> พี่วิไลสวัสดีค่ะจากน้องทิชานะครับสบายดีน้องทิชาคนสวยนะครับจากคุณ แอดนะครับหัวได้ขนมหลายแล้วหัวเจ้าได้คอยเบิ้งกันหน้าได้หลายปานไหนเจ้ามันเนี่ย ได้คอยเบิ้งกันหน้าเบย144 14เดี๋ยวได้ไล่เดี๋ยวไปไล่เด้อเดี๋ยวคอยเบิ้งกันคอยเบิ้ง น้องวิไล144น้อง144พี่สมใจสวัสดีค่ะ น้องมินตาตัวเล็กใบชาวีสวัสดีค่ะจากคุณเมียวนะครับพี่ฟันแล้วทิ้งสวัสดีค่ะจากน้องทิชามินทิชานะครับตัวเล็กขึ้นไปกดไลค์ให้เจ้าบ้านก่อน เขาจะเอายอดไลค์ไปลวกจิ้มแจ่ว ให้ยายเตี้ยกินฮ่าฮ่าพนะ <laughs> พี่เมียวสวัสดีค่ะจากน้องทิชานะครับ สวัสดีครับนักประดิษฐ์รุ่นที่45แรงปีสวัสดีครับท่านสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ คุณเมียวก็หัวเราะมานะครับ จ้าพี่กด2อันพอเปล่าฮ่าฮ่าวัน <laughs> โอ้ยน้องสาวไฟกระเดย สวัสดีค่ะใบชาวีจากคุณวิไลนะครับสาย7จากหัวลำโพงกับมาต่อ84อ้อมใหญ่ อ้อมน้อยอ้อมใหญ่ครับถูกต้องนะครับสวัสดีครับคุณยายจันสวัสดีครับคุณรัตสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยคือว่าแท้พี่ชายฮ่าฮ่าฮ่าคนนะน้องวิไลนะครับ เบาเกียร์ใบชาวีสวัสดีครับจากเบาเกียร์นะครับ เขาจะเอายอดไลค์ไปลวกจิ้มแจ่ว ที่สม ยิง ยิ่งกินฮ่าฮ่าฮ่านะครับ จากท่านผอนะครับ เพียนไม่ได้ทำงานหรือวันนี้นะครับเลิฟ116จากยายจันนะครับ